จริงๆแล้วใน YouTube เนี่ยนะผมเริ่มมากับนะมากับคนหลายๆคนในวงการพระแต่เขาแซงผมไปหมดแล้วนะครับ นะเขาแซงกันไปหมดแล้วนะบางคนเนี่ยไปถึง 400,000 500,000 แล้วนะบางคนที่เริ่มมาพร้อมกันหรือเริ่มที่หลังผมด้วยนะบางคนเริ่มที่หลังผมด้วยทะลุ 4-5 แสนไปแล้วนะ แต่ผมเนี่ย <laughs> ผมเหมือนเต่าอ่ะนะเหมือนเต่าอ่ะนะเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะทำ YouTube มาตั้งแต่ปี 56ฮะนะมาจนถึง 64 เพิ่งจะถึงหลักแสนนะของเขาเกินไปจนถึงนะจนถึง 500,000 แล้วนะ 400,000 500,000 ผมยังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่แค่หลักแสนเอง นะก็เหมือนกับนะเหมือนกับเพจนี่แหละนะบางคนเขาทะลุไปนะหลายแสนแล้วนะเพจเรายังอยู่ที่ 80,000 เลย นะตอนเนี้ยคนกดถูกใจอยู่ที่ 80,000 นะฮะคนติดตามอยู่ที่แสนต้นๆก็ถือว่าน้อยนะ ในขณะที่เราเกิดมาพร้อมๆกับเขาหรือเกิดก่อนเขาเนี่ย นะแต่ว่าการติดตามนะการติดตามน้อยกว่านะน้อยกว่าเขาเยอะที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่านะเพราะว่าเราอยากให้ท่านเข้ามาแบบนะเข้ามาแบบมีใจจริงๆอ่ะเข้ามาทีละท่านสองท่านทีละท่านสองท่านเข้ามา มันเลยทำให้ใช้เวลายาวนานมากผมเนี่ย นะผมทำตั้งแต่ผมเนี่ยนะครับอายุ 49 49 นะปีนี้57แล้วอะ57ท่านคิดดูเนี่ย ขึ้นมาจากนะดูฮะมาขึ้นหลักแสนเนี่ยตั้งอายุ49ใช้ความมานะพยายามแค่ไหนท่านคิดดูแล้วกัน <laughs> นะ49 50 51 52 53 54 55นะครับ 7-8 ปีอ่ะฝ่าจะได้แล้ว <laughs> นะผมบอกว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าผมบอกนะถ้าผมไปจัด นะผมไปจัดพวกการเมืองหรือไปจัดอะไรเนี่ยคนติดตามนะมันขึ้นง่ายกว่านะ มันขึ้นง่ายกว่านะไปทำอย่างอื่นนะขึ้นง่ายกว่าแต่ว่าทำวงการพระเนี่ยขึ้นยาก นะขึ้นยากท่านดูสิเอาอย่างเงี้ยท่านเห็นไหมเซียนพระในปัจจุบันนะ เซียนพระในปัจจุบันนะ เซียนพระเยอะมากนะเซียนพระดังๆเยอะมากเลยนะครับแต่ท่านเห็นไหม ที่เป็นเน็ตไอดอลที่เป็นนะเป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นอะไรน้อยนะไม่ใช่เยอะเลยนะบางคนเซียนดังก็ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้เป็น นะไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลนะ แต่เป็นเซียนพระชื่อดังที่นั้นเนี่ยผมบอกว่าการทำออนไลน์การอยู่แบบเนี้ย นะเป็นเรื่องยากนะ <laughs> กว่าจะขึ้นมาแต่ละคนแต่ละคนกว่าจะขึ้นมาผมยังไม่รู้เลยว่าตัวผมเป็นยูทูบเบอร์นะ เขาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าผมเป็นเพราะว่าผมพยายามตั้งใจจะทำเพื่อวงการพระจริงๆไม่คิดหรอกว่าตัวเองจะไปเป็นยูทูบเบอร์ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมานะจะมาทำตรงนี้ แต่ผมอยากจะให้ข้อมูลในฐานะที่เรา นะเรามีทั้งวัยวุฒิมีทั้งคุณวุฒิ นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ จริงๆเนี่ยความรู้นะความรู้ของวงการพระเนี่ยนะครับผมใช้ประสบการณ์ล้วนๆเลย นะผมจบปริญญาด้านกฎหมายนะครับนะ <laughs> ด้านกฎหมายแต่ผมนะผมมาเอาดีทางด้าน เนี่ยทางด้านวงการพระนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้เอาดีทางด้านเซียนนะผมเอาดีทางด้านผู้มีประสบการณ์นะทั้งวงการพระเก่าและพระใหม่นะที่อยู่กันมาทั้งสองวงการเนี่ยผมเอาตรงนี้มาคืนสู่สังคม นะจากประสบการณ์ที่ผมมีอยู่นะในวงการทั้งพระใหม่พระเก่านะพระใหม่ท่านก็เห็นนะพระใหม่ที่เรามาพูดถึงเนี่ย นะหลายท่าน ท่านดูนะ เอากันง่ายๆนะ เซียนพระเนี่ย สมัยเมื่อก่อนเขาอยู่กันคนละกลุ่มนะท่านรู้หรือเปล่าเซียนพระเก่าก็อยู่เซียนพระเก่าเซียนพระใหม่ก็อยู่เซียนพระใหม่ แต่เดี๋ยวนี้เซียนพระเก่ามากินพื้นที่เซียนพระใหม่ แต่เซียนพระใหม่ไม่สามารถจะไปกินพื้นที่เซียนพระเก่าได้นะ ท่านรู้ไหมเซียนพระใหม่ไม่สามารถจะไปกินพื้นที่เซียนพระเก่าได้เป็นแต่เป็นผู้ซื้อนะเป็นผู้ขาย ไม่ค่อยได้ฮะ นะท่านดูนะครับนะเซียนพระเก่ามากินพื้นที่เซียนพระใหม่แต่เซียนพระใหม่ไม่สามารถจะไปกินพื้นที่เซียนพระเก่าการกินพื้นที่ก็หมายถึงการไปหาเม็ดเงินในกลุ่มเซียนพระเก่ามีแต่จะเสียเงินให้กับพระเก่าแต่การขายยังสู้เซียนพระเก่าเขาไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างนั้นฮะ นะทำไมเป็นอย่างนั้น ก็คือนะคนเราเนี่ยนะครับพอร่ำรวยพอมีเงินความใฝ่ฝันของคนทุกคนอยากจะมีพระเก่าฮะ อยากจะมีพระกุฮะ นั้นเนี่ยพอเซียนพระใหม่เนี่ยพอทำพระใหม่ไปเยอะๆมีเงินมีอะไรก็ไปซื้อพระเก่าเก็บแต่ว่าไม่ได้ซื้อพระเก่าเพื่อมาขายนะ เพราะตัวเองนะตัวเองเป็นพระใหม่แต่ซื้อพระเก่ามาเก็บซึ่งราคาแพงๆซื้อมาแต่เซียนพระเก่าตอนนี้หลายคนมาสร้างพระใหม่ฮะมาได้เม็ดเงินจากวงการพระใหม่อีกครับนะขายพระเก่าได้เม็ดเงินจากวงการพระใหม่อีกเห็นไหมครับนั้นพระเก่านะกินพื้นที่วงการพระใหม่แต่พระใหม่ไม่สามารถไปกินพื้นที่วงการพระเก่าได้ฮะ นะน้อยมากนะที่จะไปกินพื้นที่วงการพระเก่าซึ่งจะไปเช่าพระใหม่แล้วไปขายพระเก่านะเพราะว่า ตัวเองไม่มีคำว่าเซียนพระเก่าเข้าไปอยู่ในตัวตนนะฮะนั้นการขายแล้วก็อีกนะฮะแล้วเขาก็ไม่อยากจะขายพระเก่าด้วยเขาอยากจะเก็บมากกว่าเพราะว่าเขาได้เม็ดเงินจากพระใหม่แล้วก็ได้ดีกว่าก็เหมือนกับพระเก่าที่เข้ามาได้เม็ดเงินจากพระใหม่ได้ดีกว่านั่นแหละ แล้วก็ได้เป็นกอบเป็นกำซะด้วยนะบางคนเข้ามาท่านก็เห็นอยู่นะฮะเข้ามาสร้างเนี่ยนะได้เม็ดเงินเป็นกอบเป็นกำนะฮะ นะถ้าขายเนี่ยขายองค์หนึ่งนะ2 ล้าน3 ล้านนะไม่แน่วันหนึ่งไอ้2 ล้าน3 ล้านอาจจะกลับคืนมาก็ได้นะ ก็ต้องรอนะ ยิ่งขายไปราคาสูงเท่าไหร่เนี่ยนะวันหนึ่งมันก็อาจจะวนกลับมานะ ถ้ามันเกิดนะมันเกิดอุบัติเหตุมันอาจจะวนกลับมาได้สมมุติว่าขายไป30 ล้านนะปรากฏว่านะไอ้คนที่ซื้อไปเนี่ยญาติเขาเกิดนะญาติเขาเกิดล้มละลายหรือมีปัญหาไอ้ทายาทเขาก็เอามาขายคืน นั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมเงินคืนเขา นะคืนเขาถึงจะหักเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเตรียมเงินไว้คืนเขาคุณจะเอาเงินนะ30 ล้านไปใช้ ก็ไม่ได้นะครับ นะไม่ได้นะฮะ นะอย่างนั้นฮะนะ ก็เซียนพระเนี่ยผมบอกนะครับว่า นะตอนนี้ก็กินพื้นที่กันอยู่นะครับนะเมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ก็มีการกินพื้นที่กันอยู่เซียนพระเก่าเพราะว่าเซียนพระหลายคนเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในวงการแล้วก็กลายเป็นเน็ตไอดอลกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมนั้นเวลาที่คนเหล่านี้มาสร้างพระเสียงตอบรับจะดีฮะ นะเพราะว่าเขามีนะมีแฟนคลับอยู่แล้วนะเสียงตอบรับเนี่ยจะดีนะแน่นอนนะครับนะก็ท่านก็ดูนะว่านะการสร้างพระการบูชาพระการเล่นพระนั้นก็มีนะมีกฎกติกามีเกมมีอะไรที่อยู่ในทีเนี่ยท่านก็ศึกษากันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมาทักทายกันหน่อยฮะ นะ คุณอันอันสวัสดีครับนะคุณวิเศษนะคุณฉัตรชนกสวัสดีค่ะอาจารย์คุณชัยผมทักไปแล้วมั้งเนี่ย ผมทักหรือยังนะน่าจะทักไปแล้วนะคุณต้น นะผู้ชายคนธรรมดาสวัสดีครับอาจารย์คุณฟุกนะฮะคุณ โพลิสสวัสดีครับคุณพรชัยสวัสดีครับ นะคุณกายสวัสดีครับฮั่นเจ้าหน้าตาดีสวัสดีครับคุณอำนาจสวัสดีคุณวรวุฒิอาจารย์ครับพระผงสมัยนี้ส่วนใหญ่ใช้อะไรเป็นการยึดเกาะครับ <laughs> นะ คือ นะถ้าคุณจะดูนะมันมีหลากหลายนะครับแต่คุณก็ต้องไปดูไปศึกษานะสมัยเมื่อก่อนเขาก็จะมีนะส่วนผสมมันหลายอย่างนะยุคเก่าๆก็จะมีกล้วยมีน้ำมันตั้งอิ้วมีอะไรแต่ละระยะหลังเนี่ยก็จะ มีพวกกาวนะพวกอะไรเข้ามาผสมบ้างนะครับนะแล้วก็มีว่ามันแล้วแต่เนื้อนะฮะก็จะมีเนื้อผงน้ำมันเนื้ออะไรพวกเนี้ยนั้นเนื้อผงก็จะมีส่วนประสานนะก็เป็นสูตรนะเป็นสูตรของแต่ละท่านแต่ละคนที่เขาทำแต่ถ้าท่านทำไม่เก่งทำไม่เป็นผมบอกนะครับ อย่าเสี่ยงนะฮะ อย่าเสี่ยงนะทุกวันนี้เนี่ยนะครับไอ้พระที่แห้งออกมาเนี่ย บางองค์พอถึง นะพอส่งไปถึงลูกค้าส่งไปถึงนักสะสมปรากฏว่าล้วนหลุด นะล้วนแล้วหลุดอันนี้ก็คือการจับตัวขององค์พระไม่ดี นะการจับตัวไม่ดีนั้นการจับตัวเนี่ยผมบอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ นะคนเช่าบูชาเขาจะไม่ลงรายละเอียดหรอกไม่ได้ไปสนใจเรื่องตัวเกาะตัวจับนะฮะเขาสนใจว่าพระเนี่ยสวยหรือเปล่าเขาสนใจว่ามวลสารมีหรือเปล่าแล้วเขาสนใจว่า นะ มี การเล่นหากันหรือเปล่านั้นไอ้ตัวประสานตัวจับเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ไปสนใจตัวนั้นแต่ขอให้พระมีความงดงาม นะไม่ล้วนไม่แตก นะอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะครับที่ผมนะผมเคยมีแล้วพระเยอะนะสมัยเมื่อก่อนเนื้อผงอ่ะวัดบอกวัดทำเองนะมีหลายวัดนะฮะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยวัดปั๊มเองที่วัดทำเองนะพอทำเนี่ยวัดไม่มีสูตรมันก็เหมือนกับทำอาหารนะฮะจริงๆการทำพระก็เหมือนกับการทำอาหารนะ ถ้าท่านไม่รู้สูตรเนี่ยท่านอย่าไปเสี่ยงนะ เพราะว่าการทำเนี่ยปั๊มออกมาเป็นองค์พระได้ก็จริงนะครับ แต่วันเวลาเนี่ยมันทำให้นะองค์พระไม่จับตัวนะฮะ โดนอากาศบ้างโดนอะไรบ้างหรือโดนพวกแมลงอะไรกัดบ้างเนี่ยนะครับมันกลายเป็นร่วนไปเลยนะ อย่างพระที่ผมเห็นเนี่ยเนื้อผงว่านสมัยเมื่อก่อนเนี่ยทำกันนะฮะอย่างพระนะหลวงปู่ทวดนะท่านไปดูนะทุกวันนี้ท่านลองไปดูในหิ้งท่านดู <laughs> ลองดูค้นดูนะ บางองค์นี่นะครับหน้าตาไม่มีเลยนะคือเปิดกล่องออกมาแล้วล้วนตกกาวเลยนะครับเพราะว่าอะไรฮะพอพระเนี่ยนะโดนอากาศร้อนมากๆแล้วน้ำในองค์พระมันระเหยออกหมดคือแห้งอ่ะนะพอแห้งเสร็จเนี่ยนะครับมันแตกลานแล้วมันก็ออกมาแบบไม่มีหน้ามีตาเลยนะครับนะอย่างนั้นเนี่ยผมบอกว่าถ้าไม่เป็นนะคือไม่มีสูตรไม่มีการผสมแบบนะที่เขาทำกันนะ อย่าเสี่ยงครับ นะอย่าเสี่ยงเพราะว่าบางทีเนี่ยมันระยะยาวมันไม่ได้ฮะ ระยะยาวไปเนี่ยหลายๆปีมันร่วนหมดนะครับเราต้องนะมันมีสูตรของเขานะการทำพระเนี่ยมันมีสูตรของเขา ผมว่าให้มืออาชีพเขาทำดีกว่านะอย่างตอนนี้นะฮะกล้วยเนี่ยนะกล้วยนี่เป็นตัวประสานที่ดีที่สุดเหมือนกันนะฮะนะกล้วยน้ำว้านะก็จะมีการขายกล้วยเนี่ยนะซื้อกล้วยช่วงที่ผ่านมานะกล้วยจะขายดีฮะนะก็จะเอากล้วยไปเป็นส่วนผสมมันนะครับแล้วก็ปั๊มออกมามันก็จะมีตัวยึดตัวอะไรมันก็แล้วแต่คนเหมือนกับปรุงอาหารนะรสชาติจะเป็นยังไงใส่เกลือเท่าไหร่ใส่น้ำตาลเท่าไหร่ใส่อะไรเท่าไหร่นะครับเขาก็จะรู้เพราะว่าเขาคนทำอ่ะ นะแต่ถ้าคนทำไม่รู้เนี่ยนะไปลองผิดลองถูกทำอะไรนะมันต้องใช้เวลานะอย่างคนที่เขาทำโรงงานที่เขาทำเขามาตั้งหลายชั่วอายุคนอ่ะเขามาตั้งแต่บรรพบุรุษเขาก็รู้สูตรรู้อะไรมานะครับอย่างคนที่เพิ่งมาทำใหม่เนี่ยลองมาผสมนะผสมแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้ในระยะในระหว่างปี นะในระหว่างปีเนี่ยมันไม่ได้เนี่ยพอ2ปี3ปีมันโอเคยังดีอยู่นะ 7-8 ปีไปเอาแล้วฮะนะมันแห้งมากๆมันร่วนนะอย่างเนี้ยนะเราก็ไม่มีโอกาสรู้นะ นะก็ตอบคำถามเนื้อผงของที่คุณถามมานะครับนะส่วนผสมถ้าจะเอาแบบละเอียดเนี่ย ต้องนั่งคุยกับเจ้าของโรงงานนะฮะ นั้นผมคงจะไปบอกรายละเอียดอะไรมากไม่ได้เพราะผมก็นะไม่ใช่คนที่อยู่ในโรงงานนะไม่ใช่เป็นเจ้าของโรงงานนะครับคุณฮั่นเจ้าหลวงพ่อค้อยชุมพรเก่งด้านไหนครับนะหลวงพ่อค้อยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะนะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเมตตามหานิยมจริงๆพระเนี่ย พระสายใต้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับท่านจะเด่นด้านคงกระพันนะฮะนะแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีสายใต้จะเป็นอย่างนั้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสายเหนียวด้วยนะจะเป็นอย่างนั้นแต่พอตอนหลังก็จะมีเรื่องเมตตามหานิยมเข้ามาด้วยนะครับ ครับคุณเพิงกับปนาถ Kampeenews เปิดมากี่ปีแล้วครับ อ่ะดีฮะคำถามดีนะครับ Kampeenews เนี่ยนะผมไล่เรียงแบบนี้แล้วกันนะฮะ ในเมื่อท่านนะท่านมาติดตามแล้วท่านน่าจะรู้นะต้นสายปลายเหตุหน่อยนะครับนะท่านจะได้รู้ตื้นลึกหนาบางของสื่อฉบับนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมเข้าวงการพระ หนังสือพิมพ์รายวันขอโทษที่เอ่ยนามนะครับข่าวสดเนี่ยเมื่อปี 2539นะเข้าวงการนะมาเขียนข่าวเขียนอะไรในหนังสือพิมพ์รายวันแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็เปิดนะนิตยสารเอกคัมภีร์ซึ่งเป็นนิตยสารพระนะก็นะหลายนะเปิดมานานเหมือนกันนะฮะแล้วหลังจากผมลาออกจากหนังสือพิมพ์รายวันมานะผมเมื่อปี เมื่อปี4นะปี56นะปี56นะครับก็มาเปิดนะเปิดหนังสือพิมพ์ Kampeenews นะฉบับด้านหลังผมเนี่ยนะหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วก็เปิดเว็บไซต์ Kampeenews แล้วก็เปิด YouTube Kampeenews แล้วก็เปิดเพจ Kampeenews นะครับมาเป็นออนไลน์เต็มรูปแบบทุกวันนี้นะเปิดมาตั้งปี56ฮะ นะ56จนถึงปัจจุบัน Kampeenews เกิดเมื่อปี56ครับ นะคุณกายนะชอบเก็บพระเก่านะคนตาถั่วสวัสดีครับ นะพี่เปิ้ลท่าพระสวัสดีครับคุณโสพลอาจารย์ครับปิดตาปุ่นนนท์เขาจ่ายพระหรือยังยังครับ ยังครับนะเขาเสกแล้วฮะเขาบอกว่าภายในอาทิตย์นี้จะส่งพระแต่ผมไม่รู้ว่านะ เขาจะส่งนะได้วันไหนอย่างไรนะครับแต่เขาเสกเรียบร้อยแล้วนะครับนะเสกเรียบร้อยแล้วก็รอการจัดส่งเพราะเขาบอกว่านะรอกล่องนะเพราะว่าที่พระที่เสกเนี่ยบางองค์เอาพระไปเสกแต่ยังไม่ได้บรรจุกล่องก็นะรอกล่องแล้วก็บรรจุกล่องนะครับนั้นก็รอหน่อยฮะเพราะว่า ลูกค้านะครับก็ถามกันเข้ามาเยอะถามคุณแดงเข้ามาเยอะแต่ว่ามันอยู่ที่นะมันอยู่ที่คนจัดสร้างนะครับเขาจะทำการส่งให้ฮะ นะเราไม่สามารถจะไปเร่งอะไรเขาได้นะครับนั้นก็รอหน่อยแล้วกันฮะ ดีครับหนังสือพิมพ์ Kampeenews นะวันนี้ปั๊มเนื้อลองพิมพ์พระขุนแผนพรายนางครวนเดี๋ยวบ่ายๆมาดูกันบอกเลยรายการนี้36องค์พระขุนแผนหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีค้องสาวกเนื้อผงไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับนะหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีค้องนะพรายนางควรนะเขาปั๊มนำเลิกวันนี้